สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ ไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร ลอกอ่างเก็บน้ำครับ Sany sy200c หรือว่าหนุ่มตี๋แพ็คคู่ก็ได้พี่น้อง นั่นเป็น develon by doosan โอ้ ถือว่ามวยถูกคู่นะเนี่ย กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าแดนมังกร Sany sy200c คันแรกครับ คันที่สองก็ develon by doosan สีส้มฝั่งโน้นครับ Sany 200C นั้นสี่สูบเทอร์โบ common rail ครับ เป็นใช้มิตซูบิชิ ส่วน develon ใช้ Doosan ครับนะ หกสูบ เป็นหกสูบ direct นี่น่าจะแต่งขอบอ่างครับ รถขุดขนาด 21 ตัน ตีไปเลยครับ ส่วนทรงองค์เอวก็สีเหลืองนะพี่น้อง สำหรับ Sany 200C ก็ได้รับความนิยมมากครับ สำหรับเซียนรถขุด ที่ค่าตัวไม่แรง สดๆ นี่ 3,90,000 ครับ แต่ว่าช่วงล่างหรือว่าใบแท็กเครื่องยนต์นั้นก็ ถือว่าพลังม้ากำลังพอดีครับ ช่วงล่างใบแท็ก 80 เซนติเมตรนะครับ ความกว้าง โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 มิตซูบิชิ 158 พลังม้าครับ CM50 ประหยัดครับ รุ่นนี้ประหยัด เหมาะสำหรับงานขุดอ่างหรือว่าทำถนนหนทาง โอ้ แกเดินไปไกลๆ นะ ตรงนี้น่าจะแต่งขอบครับ K3V น้อง คาวาซากิ K3V ถ้าเป็น 215 Super ACE ก็จะ K7 S205H นี่ใช้เล็กร็อก 140 ใช้ K7V ครับ CJJ K7V แนปเจสโก อันนี้มิตซูบิชิ CM50 K3V คายาบ้าครับ ตัวเดินคายาบ้านะครับ บุ้งกี๋ 0.93 ลูกบาศก์เมตร เฮ้ย ค่าตัวแค่ 3,90,000 นะ develon by doosan DX 220A อยู่ฝั่งโน้นครับ ร่วมด้วยช่วยกัน สามัคคีคือพลัง ก็แต่งทางครับนะ ฟังเสียงเครื่องครับ โอ้ก็ถือว่ายังเปรี้ยอยู่ บูมอาร์มก็เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉก กระบอกไฮดรอลิกสีดำ หลอดไฟ LED จัดเต็มอุ้มเลยครับนะ ถือว่า ดูเอาครับ ใครจะฟาดกว่ากัน <laughs> แต่ปัจจัยหลักก็ขึ้นอยู่คนขับนะ ถ้าคนขับใส่ใจก็เต็มร้อยแล้วพี่น้อง ส่วนเชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงถ้าทำงานอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสัก เต็มที่ก็น่าจะ 4,000 แล้วนะ โอ้ เดี๋ยวมองปุ้งกี้5 ฟันนะครับ จะได้เห็นหน่อย คันนี้เร็วครับ ปัจจุบันก็ดูแลโดยแม็ก Sany ครับ แต่อยู่โซนบุรีรัมย์ก็ ศูนย์อยู่ที่สุรินทร์นะพี่น้องสุรินทร์ แล้วก็มีขอนแก่นอุดร อุบล นะครับ ชื่นชอบก็ ไปดูไปชมได้ โอ้ดูขุดลอกอ่างก็ ทำได้สวยทีเดียวครับนะ ครับ ตัวเดินคายาบ้าเจแปน ก็ รถค่าตัวไม่แรงครับ จุดคุ้มทุนก็จะไวหน่อย จริงๆรถขุดนี่ทำงาน ผมว่าได้นะ บริหารจัดการดีๆก็ปีละล้านเนี่ยน่าจะได้นะ ปีละล้านก็น่าจะได้นะพี่น้อง นะครับ โอ้แต่ว่าส่งงวดก็ ถ้า 200C นี่ 3,900,000 ก็ดาวประมาณ 300,000 รถขุดก็จะส่งประมาณล้านละ 20,000 ครับนะ อันจะ3 ล้านก็ประมาณ 60,000 โอ้ 60,000 ก็วันละ 2,000 เนาะ วันละ 2,000 นั้นต้องหายได้พี่น้องวันละ 2,000 นะฝนจะตกแดดจะออกพายุจะเข้า น้ำจะท่วมก็ต้องหาให้ได้ โอ้ ก็ 2,000 คูณด้วย 365 วัน <laughs> ที่เหลือถึงจะได้พี่น้อง ที่จริงวันหนึ่งก็ทำงานได้เป็นหมื่นนะ ถ้าเราไปสมมติว่าขุดตอยูคาครับนะ ไร่ละ 2,000 ไร่ละ 3,000 ก็ว่ากันไป โอ้วันหนึ่งก็ขุดได้เป็น10ไร่เหมือนกัน แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็หักค่าใช้จ่าย ปัญหาก็คืองานอาจจะไม่เต็มปีน้องนะ คือถ้ามีงานทุกวันก็ดีนะครับ อันเวลาท่านจะเล่นรถขุดก็ต้องศึกษาดีๆเหมือนกันครับนะ มีให้เลือกเยอะ ต้องดูว่าเรามีงานไหมนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีงานไหม วันนี้เรามีงานครับ วันพรุ่งนี้มีงานไหม <laughs> นะครับงั้นก็อาจจะใช้รถเล็กก็ได้นะครับ บางท่านก็ใช้รถ3 ตันครึ่ง 7 ตัน 6 ตัน 12 13 ตันนะครับ20 ตันก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นทางเลือกครับนะ แต่ว่าใหญ่ๆระดับ 20 ตันก็ Sany ก็มีให้เลือกเยอะครับค่าตัวไม่แรงนะครับ รถขุดก็จะมีเยอะเข้ามาครับนะ ส่วน develon ก็ develon by Doosan นี่จะผลิตที่อาจจะ made in China เหมือนกันครับ ก็ถือว่ามาใหม่กันสำหรับแต่ก่อนจะเป็นดูซานครับ ดูซานก็ผลิตที่เมืองโสมครับนะ ถ้าเป็นอย่าง Sany นี่จากแดนแผ่นดินใหญ่ หรือว่าจากแดนมังกร 100%ครับ โอ้ฟังเสียงเครื่องก็เพราะครับสำหรับมิตซูบิชินี่ <laughs> ปัจจุบันก็ใช้ common rail กันเยอะครับฮึบโอ้รถแต่ง ตัวเดินคายาบ้านะจากญี่ปุ่น ข้างในก็จะเป็นจอทัชสกรีน ปัจจุบันก็มี 140นะ205 HDBC นะครับ มีให้ท่านเลือกได้ใช้กันสำหรับ Sany หรือว่าจะเป็น 135 หรือว่า 140 นะครับ มีเรื่องความประหยัดก็ประหยัดครับถือว่าประหยัด เพราะว่าเป็นเครื่อง common rail ครับนะ เป็นเครื่อง4สูบนะทำให้ลดเรื่องเชื้อเพลิงครับนะ รถแต่ละค่ายก็จะรับประทานเชื้อเพลิงไม่เท่ากันครับ ก็ถ้าเซียนรถขุดก็จะรู้ดีครับนะ ถ้าเป็น common rail ปัจจุบันทุกค่ายก็มี common rail กันเกือบทุกค่ายครับ ไม่ว่าจะเป็น Sany Sany โกเบ แคท โคมัตสุนะ หรือว่าจะเป็นวอลโว่ หรือว่าจะเป็นอย่าง โอ้ แต่ว่าก็ไม่ครบเลยพี่น้อง อย่างฮิตาชิก็ยังเป็น direct อยู่นะครับ ยังใช้ 6 สูบ direct พูดถึงระดับ 200 นะครับ ก็ว่ากันไป ในอนาคตก็ common rail จะเข้ามาเยอะครับ เพราะว่าประหยัด ฉีดเชื้อเพลิงอย่างแม่นยำ แต่ก็ต้องใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดสะอ้านดีครับนะ ที่มาตรฐาน สนใจ Sany ก็สอบถามได้ครับนะ ที่แม็ก Sany หรือว่าศูนย์ใกล้บ้านท่าน หรือว่าจะสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ สนใจ develon by Doosan ก็อาจจะ Doosan นะครับ แห่งประเทศไทย มีให้เลือกเยอะนะครับ เอา 11 นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ